เพราะผู้เจ้าตรัสเลยว่าตัวมรรคมีองค์แปดเนี่ยให้ผลต่อความเป็นอรหันต์และไม่เว้นแม้แต่ความเป็นสัมมาสัมพุทธะดังนั้นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยคุณจะเป็นได้เนี่ยคุณก็ต้องมรรคแปดไม่มีหนทางอื่นหนทางเดียวมรรคแปดดังนั้นมรรคมีองค์แปดจึงเป็นหนทางเดียวที่จะเข้าถึงความเป็นอรหันต์หรือความเป็นพระพุทธเจ้าและมรรคแปดคือมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปสู่ส่วนสุดทั้งสองไม่เข้าไปหาสุดโต่งกามสุขขันลิกานุโยโคอัตตกิลมถานุโยโคนี่ก็เป็นสุดโต่งอีกนัยยะหนึ่งการทำตนให้พัวพันอยู่ในความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเกินพอดีก็ไม่ใช่ การประกอบตนอยู่ด้วยความลำบากทรมานตนก็ผิดอีกเพราะกิเลสไม่ได้อยู่ตรงนั้นกิเลสไม่ได้อยู่ตรงนั้น กายเนี่ยจะฆ่ามันก็ได้มันก็ไม่รู้เรื่องหรอก มันไม่รู้เรื่องอะไรแต่พระเจ้าให้ฆ่ากิเลสในใจไม่ได้ต้องไปฆ่าร่างกาย นะอ่า